ใครขึ้นมวยคนนี้ ต่อยกันสามยกรู้ผลแน่นอน มุมแดงนี่ มาคัส แก่นนรสิงห์มวยไทย แหมวันนี้คุณพ่อมาดูเองเลย ครึ่งไทย ครึ่งอังกฤษ ส่วนน้ำเงินเนี่ยลูกหลานนักชกจากอำเภอชุมแพ ทีมงานมาตรฐาน ในนามของแสนชัยน้อย
มาคัด มาคัดแสนชัยน้อยครับคู่นี้
สามยกนะครับมวยคู่นี้บอกไว้ก่อน ต่อยกันสามยกกับรู้ผล คู่ต่อไป เพชรยอดชายกับฉลามขาว ฉลามเธอ หลังจากเพชรยอดชายก็ ฉลามขาวต่อยเสร็จ ขอให้เป็นรุ่งตะวันกันนพเก้าเล็กเตรียมตัวไว้เลยครับเตรียมตัวไว้เลย พี่เลี้ยงออกครับยกที่สองครับ มุมแดงนี่มาครับน้ำเงินแสนชัยน้อย ยกที่สองครับ
สามยกเก่ง โอ้กันหายกที่ได้เล่นกันอยู่เด่นมวย อ่า สามยกมันก็เล็กจังสิเล่นยังไงเนาะ กันหายกได้รุ่นเลย
หมดยกที่สองครับโอ้โห ดูแล้วมีเสียวมีลุ้นตลอด
มีลุ้นมีลุ้น
ได้เฮได้หา บรรยากาศ สุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว
เอา มันไม่ได้ถอยแต่มันชนะเพียงเงินเลย ว่ามันแดง เป็นต่อว่ามันน้ำเงินเป็นต่อทีเดียว มันไม่ได้ถอยแต่
หมดยกสุดท้าย ยกที่สามครับ
ตีกันได้อีกเด้นี่หายกนี่สวยเลยนี่มวย ตีกันเลย เอา บอกแดงนะ แต่ว่าน้ำเงินหนึ่งหนีเลย
รวมรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่มุมแดงครับมาคัส
ไอ้แดงอะไร
แก่นนรสิงห์มวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป